พบหนอนหลายชนิดในวัดแห่งหนึ่งของจังหวัดพิษณุโลกนะคะซึ่งทำให้เจ้าอาวาสวัดตอนนี้บาดเจ็บค่ะมีอาการเป็นแผลเป็นหนองนะคะจึงเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบแล้วก็ช่วยเหลือค่ะ พระมหาวิชัยธรรมวังโสเจ้าอาวาสวัดตาปะขาวหายหมู่ที่สี่ตำบลหัวรออำเภอเมืองพิษณุโลกระบุว่าขณะนี้พระสงฆ์ภายในวัดกำลังเดือดร้อนจากหนอนหลายชนิดซึ่งมีอยู่ด้วยกันเป็นจำนวนมากค่ะเข้าไปกัดกินต้นไม้แล้วก็ไต่ไปรอบๆบริเวณกุฏิที่พักสงฆ์ค่ะ โดยเฉพาะเจ้าอาวาสตอนนี้ถูกหนอนบุ้งหรือว่าหนอนผีเสื้อแบบมีขนทำให้เกิดอาการแพ้อักเสบเป็นหนองบริเวณข้อมือแขนซ้าย ส่วนการแก้ปัญหาเบื้องต้นเมื่อเวลาพระเดินก็จะฉีดน้ำเพื่อป้องกันการเหยียบย่ำหนอนแต่กลับพบว่าหนอนพวกนี้ก็ไม่ยอมหนีไปไหนค่ะร่วงหล่นลงมาจากต้นไม้สูงมาเกาะตามที่ต่างๆไม่เว้นแม้แต่บริเวณอ่างน้ำแล้วก็ข้าวของเครื่องใช้ที่วางเอาไว้ ทางวัดก็เรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบสำรวจหาชนิดของหนอนว่าเป็นหนอนมีพิษหรือไม่รวมทั้งต้องการจะให้แนะนำถึงวิธีไล่แล้วก็วางแนวทางในการป้องกันด้วยค่ะ